สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราพบกับวัตถุมงคลนะฮะของหลวงปู่นะฮะเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยครับพี่นะ วันนี้ก็มีมารวมเกจิเลยนะพี่ชายนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะพี่ๆนะ ชอบถูกใจรายการไหนกับรายการนี้ จับมาแบ่งปันครับ พบกันกับวันนี้พี่ชายนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจ สามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีทุกบ้านนะฮะ จัดส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกนะฮะ รายการที่ 1 มาเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่บุญมานะฮะ หลุดได้มา 1 องค์พี่ชายนะครับ เอ้ยได้มา 2 องค์นะสำหรับเช้านี้ เอ้ยกับวันนี้นะ นี่ฮะ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าพี่นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก นี่ฮะ เนื้ออัลปาก้านะฮะ กล่องสวยพี่กล่องใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าฝังพลอยเลขค้นเบอร์หมายเลข 8 ด้วยฮะ เป็นรุ่นเจริญพรนะครับ อายุวัฒนมงคล 86 ปีนะครับ พระครูสุนทรโชติธรรมนะฮะ นี่ฮะ หลวงปู่บุญมานะพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับ เปิดแบ่งปันถูกๆนะฮะ แค่ 250 บาทผมจบให้เลยนะครับ รายการที่ 1 ต่อมารายการที่2นะอีกหนึ่งรายการพี่ชายนะฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนี่ฮะ หลุดมาพี่ชายนะครับ องค์เพชรเสมือนจริงด้วยนะครับ องค์เพชรเสมือนจริงนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่2นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากพี่ชายนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นรอยจานมือด้วย ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้อาหารง่ายๆอยู่แล้วพี่ชายก็มาเปิดแบ่งปันให้พี่ในราคาพิเศษอยู่แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอแค่ 350 บาทครับ มีรอยจานมือฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมห่อไว้ให้อย่างดีครับพี่ชายนี่ครับ รายการนี้รายการที่ 2 เหรียญเจริญพรนั่งพานฮะ นี่ฮะรุ่นแรกนะครับนะเหรียญนั่งพานรุ่นแรกนะ รุ่นแรกยังไงก็ดีนะครับ ยังไงก็ดีพี่ชายนี่ครับรอยจานมือหลวงปู่ครับชัดเจนพี่เลขคนเบอร์หมายเลขเบิ้ลฮะเอาไป 350 บาทนะครับเป็นรอยจานมือไม่หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ชายนะฮะสำหรับรายการนี้รายการที่2นี่ครับ ต่อมารายการที่ 3นะครับ ต่อมารายการที่ 3นะครับ เป็นรายการนี้พี่ชายสักครู่นะฮะ รายการที่ 3แป๊บนะครับ รายการที่ 3นะครับ ได้มา 1 องค์พี่ชายนะ เป็นเหรียญ100 ปีโชคดีร้อยชาติหลวงปู่อิ่มนะ เหรียญ100 ปีโชคดีร้อยชาตินะครับหลวงปู่อิ่มนะ ได้มา 1 องค์พี่ชายขออนุญาตเปิดก่อน เนี่ยโอ้โห เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับนะด้านหลังอุ่นมวลสารฝังตะกรุดนะฮะสร้าง32 เหรียญในโลกนะครับเลขโค้ดเบอร์เลขเบิ้ลด้วยพี่เลขเดียวเมื่อกี้เลย รายการนี้นะครับนะใครรับแจ้งได้พี่ชายขอ280 บาทยังไงก็คุ้มพี่280 บาทยังไงก็คุ้มพี่ชายรายการที่ 3ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่ 4นะครับ รายการที่ 4ผมขอนำเสนอมาเป็นรุ่นสรงน้ำนะครับ นี่ฮะรายการที่ 4ผมขอนำเสนอเป็นหลวงปู่อิ่มรุ่นสรงน้ำพี่ชายเป็นเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาค เลข code number หมายเลข68นะครับ นี่ฮะรุ่นสรงน้ำที่พี่นะเลข code number หมายเลข68รายการที่ผมจับมาไม่มีกล่องนะพี่นะ จับมาให้พี่ๆไม่มีกล่องนะครับผมขอที่300ปิดให้เลยนะครับ300ปิดให้เลยมาพร้อมกรอบสวยๆเลยพี่ชายนี่ฮะสวยมากนะครับสามกษัตริย์นะรุ่นสรงน้ำนะพี่นะรายการที่4นะครับนะรายการนี้นะครับ ต่อมารายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่5นะครับ แป๊บนะพี่นะ รายการที่5นะครับมาเป็น นี่ฮะ เป็นพญาเต่านะครับพญาเต่าเรือนนะครับ หรือพญาเต่ามังกรนะครับของหลวงปู่โต๊ะรุ่นรวยปลดหนี้นะครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข48นะครับรายการนี้ผมขอแค่220บาทนะครับรายการที่5นะครับขอ220บาทนะครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ฮะด้านหลังเนี่ยสวยๆเลยเลข code number 19รายการที่ถุงสีชมพูพี่ชายหน้ากากอัลปาก้าซาตินนะครับรายการนี้ก็220บาทนะครับพี่ชายจับคู่ผมขอ350พอถ้า2องค์นะฮะ ถ้า2องค์ผมขอ350บาทพอนะครับเป็นรุ่นรวยปลดหนี้นะครับพญาเต่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับพี่นะเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับผมขอนำเสนอเป็นพระศิวลีนะหัวใจศิวลีครับเป็นของหลวงปู่เถิงนะพี่นะ พี่ดูพญานาคสวยๆเลยเลข code number เลข52นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เถิงนะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่7นะครับนะหลวงปู่เถิงนะพี่นะผมขอ220บาทพอนะครับเป็นเหรียญหน้าล็อกเก็ตด้วย220บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8ก็สวยไม่แพ้กันพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนตอกนำเลิกนะรายการนี้พญานาคเป็นจีวรหลวงปู่เถิงนะครับ รายการนี้พญานาคเป็นจีวรหลวงปู่เถิงนะครับนะหน้ากากชุบน้ำทองครับลงยาธงชาติแนวเฉียงครับ นี่ฮะ รุ่นหัวใจศิวลีนะพี่นะหลวงปู่เถิงนะครับรายการนี้ผมแบ่งเท่ากันพี่220บาทพร้อมจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับอีกหนึ่งรายการพี่ชายรายการนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรายการนี้หลุดมาพร้อมกรอบเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่เจ้ารอบที่แล้วนะเจ้านี้ผมได้มาอีกหนึ่งองค์พี่ชายนะครับ300บาทนะครับพร้อมจัดส่งพี่ นะได้มาองค์เดียว300บาทพร้อมจัดส่งพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่9ไม่แน่ใจว่ามีกล่องหรือเปล่านะเดี๋ยวค้นดูให้ทีถ้าไม่มีกล่องก็ราคานี้พี่นะ300บาทราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการที่9นะครับพระสมเด็จชินบัญชรนะครับ นี่ฮะพร้อมกรอบเลยยังไงคุ้มพี่นะคุ้มมากๆนะเอาไป300บาทพอพี่รายการที่9 ต่อมาเป็นรายการที่ 10 นะครับนะมาอัปเดตจาก EP เก่าพี่รายการที่ 10 องค์นี้ยังมีอยู่นะครับเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์หมายเลข 13 ครับนี่หน้ากากชุบน้ำทองลงยาจีวรพี่ชายนะครับ220 บาทนะครับรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 11 รายการนี้ยังอยู่พี่ชายนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลข 1พี่ชายนะครับรุ่นนี้รุ่นพระพุทธเจ้า10 ชาติหลวงปู่จือนะครับลงยาไล่สีสวยพี่ชายรายการนี้เอาเลขค้นเบอร์หมายเลขทับนะครับหมายเลข 1มีกล่องครบนะครับชุดนี้มีกล่องครบนะรายการนี้เอาไป220 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่ 11 นะครับ ต่อมารายการที่ 12 เหลืออยู่ 2 องค์เหมือนกันพี่ชายพลิกดวงนะอัปเดตจาก EP แล้วนะครับรายการนี้รายการที่ 12 นะครับรายการนี้นะเลี่ยมพร้อมกรอบเลขค้นเบอร์ 63 รวมกันใน 9 รายการนี้แบ่งปันพี่ที่220 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่ 12 นะครับนะได้มานะครับได้2องค์พี่รุ่นนี้ ต่อมารายการที่ 13 นะครับรายการนี้กระไหลเงินนะหน้าชุบทองพี่ชายลงยาหลังพัดยศสวยๆเลยเลขค้นเบอร์เลขนะฮะ41นะรายการนี้ผมแบ่งปันให้พิเศษได้เลยคือ280 บาทนะครับองค์นี้น่าจะแพงนิดหนึ่งบอกเลยว่าสวยเหมือนเนื้อเงินเลยพี่นะครับองค์นี้ขอ280 บาทพอพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่ 13ฮะ ต่อมาก็มาขออัปเดตขุนแผนจาก EP เดิมพี่ชายขุนแผนจาก EP เดิมนะครับเป็นรุ่นหัวใจขุนแผนรุ่นนี้บูรณะนะครับสร้างนะครับรูปเหมือนนะครับบูรณะรูปเหมือนหลวงปู่องค์ใหญ่หน้าธรรมอุทยานนะครับนะรุ่นนี้เป็นรุ่นหัวใจขุนแผนของหลวงปู่มหาศิลาออดที่ธรรมอุทยานเลยนะครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยพี่ชายเลขคุณเบอร์หมายเลข184ครับขอ240 บาทครับพี่ชายรายการที่ นะฮะ14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับ15รายการนี้เป็นเนื้อขาวดอกมะลิซ้อนเลขคนเบอร์235ครับ นี่ฮะรายการนี้ก็สวยพี่ชายนะครับรายการที่15นะฮะ240 บาทนะครับต่อมารายการที่16เลขคนเบอร์หมายเลข83ฮะ นี่ฮะรายการนี้ก็สวยครับพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่ที่240 บาทเหมือนกันครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้านะฮะฟ้ามหาบารมีพี่นะครับรายการที่16นะครับ240 บาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่7นะครับเป็นเหรียญเจริญพรนะครับเป็นงานสอดไส้เลขค้นเบอร์หมายเลข75ครับ รายการนี้เจริญพรเหนือดวงนะพี่นะนี่ฮะเจริญพรเหนือดวงเป็นรายการสอดไส้นะรายการนี้250 บาทถูกใจปิดเข้าไม่ได้พี่เลี่ยมกรอบพลายเงินฮะ ต่อมาอีกหนึ่งรายการครับรายการที่18รายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับนะโอ้โหอีกหนึ่งรุ่นร้อนแรงพี่ชายนะครับรายการที่เลขคนเบอร์นะครับ821เหรียญรุ่นเจ้าสัวหลวงปู่แสนนะครับ ประสัมโนนะครับนะ วัดบ้านหนองจิกนะครับนี่ฮะหลวงปู่แสนเหรียญเจ้าสัวนะครับเอาไป150 บาทพอพี่ชายรายการที่18ครับ ต่อมารายการที่ 19 มาเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่อิ่มกะไหล่เงินครับ มีสีผิวอากาศนิดนึงในคนเบอร์137ครับ137พี่ชายรายการนี้150 บาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับรายการที่20โหรายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเป็นเหรียญเสมานี่ครับเสือคาบดาบเลขค้นเบอร์หมายเลข7ครับนะอำนาจโชคลาภบารมีนะครับเป็นเหรียญสวยๆหน้ากากชุบทองพี่ชายน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะรายการนี้เป็นเหรียญเสือคาบดาบเป็นเนื้อรายการยอดนิยมนะฮะพี่ๆน่าจะรู้จักกันนะองค์นี้ผมได้พิเศษเลยคือ250 บาทนะพี่นะองค์นี้ได้มาแรงนิดนึงนะรุ่นนี้เขาเล่นกันอยู่นะพี่นะรุ่นนี้เล่นกันอยู่นะพี่นะนี่ฮะรายการนี้รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการนี้เป็นรุ่นนี้ฮะอันนี้ฮะสวยๆเลยนะครับเลขโค้ดเบอร์เลขหมายเลขที่หมายเลข4ครับเป็นพระขุนแผนดูฮะดูตะกรุดพี่ชายนะฮะ3 4 5 5 ดอกกำไลคู่นะฝั่งเพชรด้วยนะครับฝั่งโคดนะครับรายการนี้มาพร้อมกรอบเลยพี่ชายนะครับองค์นี้ผมขอพิเศษนะฮะอยู่ที่450 บาทครับพี่ชายรายการนี้ได้มา2องค์นะ21นะฮะ ต่อมารายการ22ครับรายการนี้ตะกรุดด้านหลัง3ดอกนะครับเลขโค้ดเบอร์17นะครับด้านหน้าเป็นองค์ขาวนะครับพื้นใบลานนะครับนะตะกรุด7ดอกพี่ชายฝั่งโคดนี่ฮะรายการนี้ก็450 บาทนะพี่ชายพร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับรายการที่22ต่อมารายการ23รุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อว่านน้ำตาลนะครับนะรุ่นนี้ที่บูรณะนะครับ รูปหล่อนะครับหน้าธรรมอุทยานนะครับร่วมบูรณะรูปหล่อเนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นหัวใจขุนแผนนะฮะ รายการนี้แบ่งปันนะครับนะขอแบ่งปันพร้อมกรอบที่350 บาทพร้อมจัดส่งพี่ชายนะครับรายการที่23นะครับ ต่อมารายการ24ครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จรวยหมื่นล้านหลวงปู่จือนะครับแช่น้ำมันว่านโรยแบงค์เสกโรยเกษานี่ครับ นี่ฮะท้องไหลนะฮะท้องไหลนี่ฮะนี่ฮะแช่น้ำมันว่านนะพี่นะรายการนี้ได้โค้ดเบอร์29ปิดต่อพิเศษรายการนี้เป็นรายการพิเศษเลี่ยมมาจากวัดไม่มีกล่องนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการนำเลิกนะฮะเหมือนนำเลิกอะพี่เหมือนพิเศษอะนะครับรายการนี้รายการ24นะครับขอแบ่งปันพี่ที่350 บาทปิดได้เลยนะครับสวยๆพี่ชายองค์นี้รวมเกษาด้วยนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการ25นี่ครับหลุดจอง1องค์ครับนะฮะลูกอมนะครับนะเลี่ยม3ห่วงเลขค้นเบอร์156ครับหลุดจอง1องค์เลขค้นเบอร์156ครับนี่ฮะสวยๆพี่ชายถูกใจปิดกันเข้ามาได้ครับรายการนี้อีกหนึ่งรายการพิเศษเลขค้นเบอร์156นะลูกอมเลี่ยม3ห่วงเปิดแบ่งปันอยู่ที่350 บาทครับรายการที่25ต่อมารายการ26ครับรายการนี้เป็นตะกรุดโทนนะฮะรุ่นหัวใจหนุมานครับรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์นะฮะ773มี1องค์สุดท้ายพี่ชายนะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทเหลืออยู่1องค์นะเอางี้ไปพี่ขอ280 บาทนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายนะพี่นะตะกรุดโทนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการ27 รายการ 27 กับ 28 นะครับ เป็นหน้าพยัคฆ์หลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดจัดสร้างพี่ชาย รายการนี้รายการที่ 27 นะครับ นี่เป็นนี่ฮะ เนื้อชุบเงินนะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข 62 ลงยาเต็มระบบพี่ชายนะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 28 นะครับ 28 เลขค้นเบอร์อยู่ที่ 311 ครับ 28 เลขค้นเบอร์ 311 นะครับ อย่างนี้ลงยาอยู่องค์ละ 300 บาท ลงยาอยู่องค์ละ 300 บาทนะครับพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับ รายการถัดไปครับพี่ชาย รายการถัดไป รายการที่ 29 29 กับ 30 นะครับ นี่ 29 30 น่าจะเป็นเนื้อออกทองแดงกับทองเหลืองนะพี่นะ นี่ฮะ นะฮะ รายการนี้นะครับนะ นี่ รายการ 29 กับ 30 นะครับ องค์นี้องค์ละ 250 บาทนะครับ เลขค้นเบอร์ 358 นะครับ กับเลขค้นเบอร์นะครับ 36 นะครับ เลือกดูนะพี่ชายนะ เลือกดูนะครับนะ นี่ฮะ รายการ 29 กับ 30 นะครับ ต่อมา 31 กับ 32 ครับ 31 กับ 32 เป็นชุบเงินซาตินนะครับ 31 กับ 32 เป็นชุบเงินซาตินนะครับ เลขค้นเบอร์ 1018 ครับ กับ 1036 ครับ มีมาอย่างละสององค์นะ องค์นี้ก็ 250 บาทนะครับ สำหรับนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆ นะครับ 30 กว่ารายการนะครับนะ ลองเลือกดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สำหรับ EP กลางวันนี้จับมาแบ่งปันนะฮะ นี่วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ๆ นะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ